สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุมาลี แท่นทองจันทร์ ตำแหน่งพนักงานทั่วไป ดิฉันเริ่มเข้าทำงานที่สำนักวิทยาบริการ เอ ตั้งแต่ปี สี่หก ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นแม่บ้านทำความสะอาด ก็จะมีการตกแต่งต้นไม้ ก็มีการจัดเบรกไปซื้อกับข้าวให้อาจารย์ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ ก็จะมีการหมุนเวียนการทำงานชั้น เริ่มแรกก็จะอยู่ชั้นหนึ่ง ต่อมาก็จะหมุนเวียนไปอยู่ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ นะคะ ทำความสะอาดทุกชั้นเหมือนเหมือนกัน ก็จะมีการดันฝุ่นขัดพื้น ก็พอปี สองห้าหกหก ย้ายมาอยู่ตึก บี ก็จะมาช่วยที่ตึก บี เพราะว่าขาดตึก บี นั้นขาดคน ขาดคนก็เริ่มทำชั้นหนึ่งห้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลานเพลิน ห้องน้ำ ทำเสร็จก็จะขึ้นมาช่วยชั้นสอง คือห้อง ดี แอล พี แล้วก็ห้องอ่านหนังสือ ห้องดูหนัง แต่ละที่ที่มาทำงานที่สำนักวิทยาบริการ เอ นั้นรักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดีตลอดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ